คู่ที่ 3 เริ่มแล้วครับ คู่ที่ 3 ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว มาลุ้นกันต่อครับ คู่ที่ 3 ครับผม มาลุ้นกันครับ โอ้ ร่องน้ำเงินมาแรงนะฮะ ร่องน้ำเงิน ร่องน้ำเงินด้านขวานะ เข้าโค้งมาแล้วครับ เข้าโค้งมาแล้ว ร่องน้ำเงิน ร่องน้ำแดง จ้ำกันน่าดูเลยครับผม ร่องน้ำแดงขึ้นมาแล้ว ร่องน้ำแดงทิ้งขาดเลยนะ ร่องน้ำแดงทิ้งขาดเลย คู่ที่ 3 ครับผม ร่องน้ำแดง เป็นฝ่ายชนะ ร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะนะ